หงส์ร่วมแจมสนดึงโกเมสอดีตเด็กผีกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้ง หารัยังไงเคียซ่าโอกาสน้อยประเดิมหงส์บุกทางด้านของเอซีมิลานนะ หารัยังไงสล็อตหงุดหงิดหงส์เสียบอลเยอะจนพังได้ยังไงอลิสซงรับทีมสร้างโอกาสทำประตูไม่ดีพอในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของมีการเปิดเผยนะว่าลิเวอร์พูลสเปอร์และก็ทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลเองนั้นให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอังเคิลโกเมสกองกลางเด็กปั้นของแมนยูได้ไปสร้างชื่อในลีกเอิงฝรั่งเศสกับเร็วจนกระทั่งได้รับโอกาสในทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ด้วยซึ่งดาวเตะวัย10 ปีรายนี้เพิ่งจะได้ประเดิมสนามกับทางทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปกับหน้าของศึกไอร์แลนด์ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะก่อนที่ในเกมถัดมาจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเจอกับฟินแลนด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยทั้งนี้สัญญาของโกเมสกับเรลนั้นจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าแม้ว่าทางด้านของประธานสโมสรเรลยืนยันแล้วว่าอยากจะอยู่หรือว่าอยากจะต่อสัญญากับโกเมสแต่ว่าทางด้านนักเตะยังคงนิ่งเงียบอยู่ด้วยสถานการณ์นี้เองทำให้เรลอาจจะถูกบีบให้ปล่อยเขาออกจากทางทีมช่วงเดือนมกราคมเพื่อจะได้กับเงินค่าตัวบางส่วนดีกว่าหมดสัญญาและก็ย้ายออกไปอีกใน6 เดือนถัดไปในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ อะไรยังไงเฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าชาวอิตาเลียนยังไม่น่าจะได้ประเดิมชุดกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลในการเผชิญหน้ากับทางด้านของเอซีมิลานเกมแชมเปี้ยนลีกในวันอังคารนี้โดยเคียซ่าย้ายจากทางด้านของจูเวนตุสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 12 ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมอีก 3 ล้านยูโรวันที่ 19 สิงหาคมก่อนที่ตลาดการซื้อขายซัมเมอร์จะปิดทำการ 1 วันจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ประเดิมสนามให้กับหงส์แดงแม้แต่วินาทีเดียวเพราะอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพความฟิตโดยกองหน้ากึ่งปีกรายนี้นะฮะได้ลงเล่นให้กับจูเวนตุสในช่วงปรีสั้นเลยและก็ไม่ได้อยู่ในทีมชาติอิตาลีชุดทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าเทรนเนอร์โบรซาโน สปาเลติต้องการนักเตะฟิตสมบูรณ์แบบกับสโมสรใหม่ เดิมทีคาดการณ์กันว่าเคียซ่าจะได้ลงเล่นในเกมแรกกับลิเวอร์พูลเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและก็มีโอกาสลงต่อเนื่องในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมแรกของซีซั่นที่จะเริ่มต้นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ถึงนี้แต่ปรากฏนะว่ายังไม่มีชื่ออยู่ในทีมของอาร์เน่ สล็อตทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองเกมที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้เลยด้วยเหตุนี้จึงมีความเป็นไปได้น้อยมากที่สล็อตจะตัดสินใจใส่ชื่อเคียซ่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะบุกไปเยือนเอซีมิลานในวันอังคารที่ 17 กันยายนและคาดการณ์กันว่าน่าจะรอประเดิมในเกมพรีเมียร์ลีกในแอนฟิลด์รับการมาเยือนของบอร์นมัธในวันเสาร์ที่ 11 กันยายนในครั้งนี้มากกว่านะ อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าลูกทีมนั้นผลงานไม่ดีแต่ก็เสียบอลบ่อยครั้งจนพ่ายต่อทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยลิเวอร์พูลถูกหยุดนะฮะสถิติชนะรวดไป 3 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยหลังโดนทีเด็ดของเจ้าป่าบุกมายิงถึงรังไป 1-0 สล็อตได้กล่าวหลังประชัยนัดแรกในครั้งนี้บอกว่า ผลการแข่งขันมันน่าโมโหมากที่สุดแล้วเราไม่อาจจะแฮปปี้ได้เลยนะสำหรับรูปเกมที่เป็นไปเกมเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเล่นและเราเองก็สร้างโอกาสแทบไม่ได้เลยเราไม่ได้มองแต่ตัวของเราเองเราต้องเล่นให้ดีกว่านี้เราทำบอลเสียบ่อยมากในทั่วทุกพื้นของสนามมันไม่ดีพอเราต้องเล่นให้ดีกว่านี้ในเวลาได้บอลในครั้งนี้ การตัดสินใจและการจบสกอร์ของเราไม่ดีพอโดยรวมแล้วเราก็เล่นเกมรับได้ดีแต่ว่า2ตัวสำรองของพวกเขาเองมีความเร็วและสร้างปัญหาให้กับเราเราต้องเสี่ยงเพิ่มมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายเราก็เสียประตูทางนี้ลิเวอร์พูลจะลงสนามนัดต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเยือนกับเอซีมิลานในวันอังคารที่ 17 กันยายนที่ถึงนี้ เอาละยังไงอลิสซง เบ็คเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลยอมรับเลยนะว่าทีมมีโอกาสทำประตูได้แต่ว่าไม่พอในเกมที่แพ้คาบ้านต่อทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 0-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ผ่านมาหงแดงนี้หาโอกาสในการจบสกอร์ได้ 15 ครั้งในเกมนี้พร้อมกับครอบครองบอลมากถึง 72% แต่โดยทีเด็ดของคารามฮัสซันโอดอยยิงประตูชัยให้กับเจ้าป่าคว้าชัยชนะไปครองซึ่งทางอาริซงก็ได้พูดถึงแทคติกของคู่แข่งรวมถึงผลงานของเพื่อนร่วมทีมด้วยน่าเสียดายที่การทำแต้มหล่นในบ้านไม่ใช่เรื่องดีเลยแต่ในวันนี้คู่แข่งของเราต้องการจะเล่นเกมรับและก็วางบอลยาวเท่านั้นอาริซงได้กล่าวเราปล่อยให้พวกเขาทำประตูง่ายจนเกินไปมันเป็นการเล่นเกมรับที่ไม่ดีของพวกเราเองเราไม่ได้สร้างโอกาสในการทำประตูมากมายพอเราเล่นได้ไม่ดีพอเราต้องมีพลังมากกว่านี้เราทำแต้มหายไป3คะแนนโดยที่ไม่ควรจะเสียเลยโอกาสทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นนั้นมันไม่ชัดเจนมากพอและพวกเขาก็เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาไม่ปล่อยให้เราได้เล่นง่ายๆในครั้งนี้บอกนะ อะไรยังไงบทจะแพ้ก็แพ้คาบ้านซะอย่างนั้นลิเวอร์พูลซึ่งจบสถิติชนะรวดในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024 ในครั้งนี้ซะแล้วกับการโดนฟอเรสต์บุกมาอัดถึงสนามแอนฟิลด์ 1-0 ในการฟาดแข้งเมื่อวันเสาร์ที่ 14 กันยายนซึ่งทำให้อาร์เน่ สล็อตสัมผัสความปราชัยเป็นเกมแรกนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลแม้จะเพิ่งเสียประตูแรกในการกุมเมืองเหยียนทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ในครั้งนี้ก็ตามทีเริ่มไปที่1กันก่อนก็แล้วกันเคียซ่าคุณจะพร้อมกี่โมงนะโดยลิเวอร์พูลนะผมบอกเลยว่าวางหมาก 11 คนแรกเนี่ยรับมือกับฟอเรสต์โดยที่ยังไม่มีเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่ย้ายมาจากนั่งของจูเวนตุสอยู่ในโผแถมไม่มีชื่อนั่งเป็นตัวสำรองด้วยในครั้งนี้แม้สมาชิกใหม่จะเมินเดินทางไปกับทีมในเกมเนชั่นลีกเพื่อจะฟิตซ้อมอยู่กับสโมสรในครั้งนี้ก็ตามที โดยอย่างไรก็ดีอาร์เน่ สล็อตจัดทัพด้วยการนักเตะชุดเดิมจากทุกรายจากศึกแดงเดือดที่พวกเขาบุกไปขยี้แมนยู 3-0 ก่อนหน้านี้และก่อนจะเข้าช่วงเบรกเกมทีมชาติโดยฮาร์วีย์ เอลเลียตบาดเจ็บเพิ่มเติมและก็ไม่มีวี่แววในแมตช์นี้ส่วนด้านอลิสอาร์แม็กแอคอลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนซึ่งก็ฟิตทันเวลาลงเล่นให้กับหงแดง ครบ 50 นัดพอดีนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของไบรตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เจ้ามาข้อที่ 2 เจ้าป่าส่งวอชเพาประเดิมสนามฟอเรสต์ที่ยังไม่แพ้จาก 3 เกมแรกของซีซั่นใหม่บุกมาเยือนแอนฟิลด์ด้วยการ rotation ทีม 4 ตำแหน่งจากแมตช์โดนวูฟบุกมาเต็มตามตีเสมอ 1-1 โดยโนโน่ เอสเปริโตซานโตกุนซือเจ้าป่าส่งเจมส์วอชเพากองกลางที่ย้ายมาจากทางด้านของเวสต์แฮมลงสนามเป็นเกมแรกให้กับสโมสรเช่นเดียวกับทางด้านของนิโคลัสโดมิงเกสอเล็กโรเรโนและก็ไบรอันเชสที่ได้ออกสตาร์ทในแมตช์นี้สำหรับนักเตะทีมเยือน 4 รายที่หลุดจากโผตัวจริงประกอบไปด้วยแอนโทนี เอรังกา เนโกวินเรียน อิบราฮิมา กานซาเร่ และก็คารัมฮัสซันโอดอย ต่อมาข้อที่ 3 มหาอุดนั้นมีอยู่จริงครับโดยลิเวอร์พูลสอแววจะเก็บแต้มเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันได้ไม่ยากหรอกนะ เนื่องจากว่าได้เล่นในบ้านต้อนรับทีมประเภทวัวเคยม้าวัวเคยค้าม้าเคยขี่นะฮะ และก็มีโอกาสที่จะสอยตาข่ายหลายครั้ง โดยเฉพาะหลุยส์ ดิอาซซึ่งซีซั่นนี้เปิดตัวได้อย่างร้อนแรง หากแต่น่าเสียดายที่ปีกทีมชาติโคลัมเบียตะบันบอลไปชนเสาซะอย่างนั้น นอกจากจังหวะที่ว่าเรดแมชชีนเกือบจะได้สกอร์นำอีกหลายครั้ง แต่กลายเป็นว่าเจ้าป่าเอาตัวรอดไปได้ตลอด 45 นาทีแรกนะฮะ จากการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น และรักษาสกอร์เสมอ 0-0 ได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลังจบครึ่งแรกหงส์แดงก็เหนือกว่าแทบจะข้างเดียว ทั้งการครองบอลในสัดส่วน 65.8% 34.2% และก็ได้สับไกล 6 ครั้ง เข้ากรอบ 2 ครั้ง ขณะที่ The Forest ไม่มีสิทธิ์ได้ง้างเลยสักครั้งเดียว แต่ยันเสมอแบบ No Score ได้สำเร็จราวกับว่าพวกเขาพกคาถามหาอุดมาลงสนาม ต่อมาข้อที่ 4 โนโน่ เอสเปริโตสั่งเปิดหน้าสู้นะ อย่างไรก็ตามหลังคว้าผลลัพธ์ 0-0 กับลิเวอร์พูลได้ในครึ่งแรกนั้นดูเหมือนว่าจะทำให้เอสเปริโตซานโตมั่นใจอยู่ลึกๆแล้วว่าสามารถทำแสบให้กับเจ้าบ้านได้ และก็เลือกเปลี่ยนตัวรุกลงสนามเป็นการเปิดหน้าสู้แบบเต็มตัว แทนที่จะเน้นเกมรับต่อเพื่อจะหวังคว้าดึงแต้มเป็นอย่างน้อย ไม่เพียงจะปล่อยฮัสซันโอดอยลงบู๊ในครึ่งหลังเท่านั้นกุนซือเลือดฝอยทองยังเปลี่ยนเอเดนกาลงไปเติมเกมรุกอีกรายเช่นกัน และปรากฏว่าอดีตกองหน้าแมนยูได้โชว์ความจี๊ดจ๊าดสร้างปัญหาให้กับเจ้าบ้านได้หลายต่อหลายหน ก่อนจะจัดแอสซิสต์ให้ฮัสซันโอดอยซัดประตูโทนในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามก็ต้องชมเชยแผงหลังฟอเรสเช่นกันที่ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบตลอด 90 นาที โดยที่ไม่เปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลทวงประตูคืนแม้ว่าสล็อตเองจะส่งตัวสำรองทั้งดาร์วิน นูนเญซและก็โคดี้กักโปลงเล่นตั้งแต่ช่วง 1 ชั่วโมง แต่มันก็ไม่อาจทำให้พวกเขาเบิกสกอร์ได้ แถมยังโดนอาคันตุกะกระซวกตาข่ายก่อนในครั้งนี้อีกต่างหากนะ และจบ 90 นาทีแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเพิ่มการครองบอลได้มากขึ้นไปอีกเป็น 39.5% 30.5% และก็ได้ยิง 14 ครั้ง เข้ากรอบ 5 ครั้ง แต่ที่น่าสังเกตคือเจ้าป่าโดยได้ยิงตลอด 45 นาที หลังรวมแล้ว 5 ครั้ง และเข้ากรอบ 3 ครั้ง ซึ่งชี้ให้เห็นว่าพวกเขานั้นเน้นเกมรุกสู้มากยิ่งขึ้น กระทั่งได้รางวัลตอบแทนชิ้นโตในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆคนครับ